สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไป นะมาบ้านเหนือรอบนี้นะฮะแล้วก็มาพักที่โรงแรมบุญทวีเหมือนเดิมนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะก็จะเป็นซื้อ ขนาดใหญ่นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะ ที่ห้องพักนะครับผม เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไป นะฮะเดินเลาะนะริมโขงกันด้วยเนาะนะครับ สี่ศูนย์สี่นะฮะ เราจะมาพิสูจน์ความเด้งดึงของเตียงนะฮะ คุณเลยว่า โอเค ก็ สบายสบายนะครับพอดีพอดีนะฮะไม่ได้เด้งดึงมากนะฮะ นะครับก็ สมราคานะที่พักหลักร้อยนะฮะ มี ทีวีนะครับ จอใหญ่นะมีโต๊ะทำงานนะฮะ น้ำสองแก้วกาน้ำร้อนตู้ยงตู้เย็นนะครับ ตู้ เสื้อผ้านะฮะ ห้องน้ำนะครับผม โรงแรมนี้เป็นโรงแรมเหมือนเก่าแก่นะอายุหลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ว่า คงจะมีการรีโนเวทใหม่นะฮะ ก็หน้าตาก็จะออกมาดู นะสีสันสดใสขึ้นนะครับผม เป็นรีวิวสั้นๆนะครับผม ไปไปเที่ยวกันต่อ
เดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวจอดตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย หน่อยหนึ่งเอาสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไปนู่นตลาดข้างหน้า
อ๋อข้างหน้ามีตลาดอีกเหรอ
เออนั่นเป็นถ้ำ
อ๋อตรงนี้จะเป็นถ้ำอยู่ข้างใน
เนี่ยเสาค้ำเสาค้ำแม่น้ำโขงเนี่ย
ตรงนี้น่าจะเป็นร้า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 นโทรศัพท์ตรงนี้
หืม
นั่นตรงคางพญานาคตรงตรงเข่านะข้างล่าง เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาค้ำ แม่น้ำโขง พระพระอะไรนะพี่ พระอะไรมาสร้าง ชื่อว่าวัดไทย ใช่วัดอารามหลวงมาพี่ใช่ไหมชื่อยังไม่ใช่เนาะ มันจะมีประวัติอยู่
นี่คือแม่น้ำโขงแต่ว่ามองไม่เห็นแล้ว
ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาว
ใช่ มืดตึ๊บ ต้องมาตอนเช้าอีกรอบหนึ่งไหมอ่ะ
มันมีตลาด
เนาะ ตอนเช้าน่าจะมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ตลาดน่าจะวันเสาร์ตลาดน่าจะวันนี้
อันนี้ลุงไปเก็บ
ไหนที่บอกว่าพรุ่งนี้
นี่อยู่เบงจันทร์ มื้อนี้อยู่นี่ วันเสาร์อยู่นี่
อื
ตลาดลาวเหมือนกัน
ม
จะมีของมาขายนะครับนี่
อืม
ฝั่งลาวมีรถด้วย
อืม
แล้วเขาก็มีถนนเลียบโขงด้วยกันกับเขา
เรามีงานฝั่งเราข้างบนเขาก็มีงาน
ถนนเลียบโขง
อ๋อถนนเลียบโขงเออมีรถวิ่งอยู่ฝั่งลาว
นี่ก็เป็นแดงๆว่ะ เสาแดงนั่นนะ ไปดูมาดูดูใกล้ๆปะดูใกล้ๆปะ
พญาพิสัยสัตตนาคราช
แต้วมาลำตอนบวงสรวง
อ๋อเหรอ อ๋อ
แต้วณฐพร ตอตอมา
แม่น้ำโขงมีทางลง
เสาค้ำอ๋อ
บ้านเออ ตัวอะไรเนี่ย
ขึ้นได้เนี่ยแค่ถอดรองเท้าก็ขึ้นได้แล้ว
มืด มืดที่ไหนก็เปิดไฟ
ไม่มืดข้างในมีไฟสว่าง
พ่อใหญ่แล้ว
นี่
กรุณาถอดรองเท้า
ร่ำรวย
มาขายร่ำรวย
อะไรเนี่ยวาสนาดีเมตตามหา
มรดก
มรดกเออเราเข้ามาหน่อย
นิยม
มรดก
โอ้ข้างในอย่างสวยเลย
อย่างนี้เหรอ
คุณผู้ชมข้างในอย่างสวยงามเลย
ว้าว ขอให้ลูกโชคดีเด้อขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง โอ้ ที่เรามาวัดอะไรเสือวัดเราใช่ไหม
อ๋อข้างในเป็นถ้ำ
วัดไทย
นี่ไง
ไม่ใช่ไง
อ๋อนี่คือ
ทางออกทางโน้นได้หรือเปล่า
ตรงปากพญานาคเนี่ยจะเป็นทางลงไปเป็นถ้ำเนาะนี่นี่นี่ไงลอดถ้ำสะเดาะเคราะห์นี่เข้าไปตรงนี้เลย
กล้าเข้าบอก
ไม่มันมืดแล้วเออ
มันมืดแล้วเนาะ อืมตั้งตี
ถ้าเป็นกลางวันอ่ะถึงจะไปได้เพราะว่ามันอาจจะมีแมลงไง
เข้าไปได้ใช่ไหม
จะมีสัตว์มีพิษมีแมลง
ในนี้มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลย
โอ้น่าสนใจมากเลยเนาะนี่น่ามาน่ามา
อืมต้องมากลางวันปะ อืม
สวยไหม
สวย
สวย
เข้าไปไม่ได้มันมันมืดแล้ว
เออมันมืดแล้ว
เออถ้ามากลางวันมันจะได้
ต้องมากลางวันถึงจะได้รอด
กลางวันเขาจะเข้าไปก็จะมี ลูกแก้ว สารพัดนึกจะเป็นเป็นช่วงช่วงช่วงอยู่ข้างใน
อืม
จริงๆเขาจะให้มาโผล่ตรงนี้แหละนี่ นี่
อ๋อหมายถึงว่าโครงการของเขาเนาะ
นี่นี่ ได้นี่เป็นเป็นถ้ำนี่ เนี่ยจะเป็นถ้ำเลยโพรงถ้ำ นี่
อ๋อ นี่ไง
กลางวันเขาจะกลางวันเขาจะปิดแต่กลางคืนเขาปิดป่ะ
แสดงว่าถ้าเข้าฝั่งนู้นเราก็จะมาออกรูนี้ได้
ใช่นี่ถ้ำเนี่ยทางเข้า
เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว
เนี่ยทางเข้าก็ไปนั่นแหละทะลุมานี่
อืม มันทะลุกัน อ๋อ
มาแต่ไม่เคยเข้าทุกที
จ่าก็ยังไม่เคยเข้า จ่าบอกว่ายังไม่รู้เลยว่ามีเสาเนี่ย
ไม่ถ้าผมเข้าไปแล้วแต่ผมไม่สังเกตเสาเสาหลัก
เสาหลักเมืองบาดาล ก็ ก็เรื่องตรง ตรงเขาของพญานาค เขาสร้างขึ้นมาตามจินตนาการของ พระที่สร้าง
อ๋อ
เป็นเสาหลักเมืองบาดาลความหมายนะ
อืม อืม
ก็เหมือนเขาไปอันองค์พญานาคใช่ไหม
ทางเข้าอยู่ทาง
ใช่ไหมเขาเขาไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็หลังเนี่ย เขาติดไปในโมเสส ติดโมเสสโมเสส เป็นรูปโมเสสหรือกระจก ที่อยู่นั่นแหละ โมเสสหรือกระจกนะ
ก็เหมือนเหมือนพญานาคครับ
ไม่ใช่เขาทาสี
หลัก
เขาขึ้นไปทางทาสีใหม่
น่าจะเป็นการทาสีใหม่
ถ้าจะลงสีใหม่คนเก็บมันก็เป็นเก็บสีที่เรา ที่เราไปเห็นสร้าง เขาอิน ไม่ได้พูดพระอิน
ที่อาบน้ำโบราณ
ไหน
โอ้
บรรยากาศน่านั่งนะเนี่ยนี่
ยเกิดมาไม่เคยเห็นรอบได้ไงวะ
ชิวๆ
ไหนชิว
จะมีคนนั่ง
บรรยากาศดี
ชิวที่ไหนกินจนจืดเลย
<laughs>
ดู
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ